จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้อัปเดต Google Form ผ่าน Google Sheet แล้ว ในคลิปนี้จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราจะทำการลิงก์คำตอบจาก Google Form นะคะ ให้แสดงไปยัง Google Sheet ค่ะ เริ่มจากการเข้าสู่ Google Form ที่เราสร้างเอาไว้ค่ะ กดไปที่การตอบกลับ กดลิงก์ไปยังชีต กดเลือกการสร้าง Spreadsheet ใหม่ และกดคำว่าสร้างค่ะ เปลี่ยนชื่อ Spreadsheet ตามที่เราต้องการ ในคลิปนี้เราใช้ชื่อว่าการบันทึกข้อมูลจาก gg.form ต่อด้วยการตกแต่งหัวข้อมูลให้รู้ว่านี่คือส่วนหัวของข้อมูล จัดให้อยู่กึ่งกลาง ใส่สี ใส่ตัวหนา และปรับขนาดตัวอักษรค่ะ ต่อมาเราจะมาสอนการเขียนมาโครค่ะ ในมาโครนี้นะคะ เราจะใช้เพื่อจัดเตรียมข้อมูล เพื่อส่งไปวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ไปที่ส่วนขยายกดมาโครกดบันทึกมาโคร เราจะพิมพ์ส่วนหัวของข้อมูลกันก่อนค่ะ พิมพ์วันที่ เวลา รหัสสี รุ่น โค้ดสถานะ และสถานะค่ะ มาโครนี้นะคะ เราจะแยกข้อความเพื่อจัดเตรียมข้อมูลเพื่อส่งไปวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ พิมพ์สูตรการแยกข้อความและการดึงข้อความ พิมพ์เสร็จแล้วกดคำว่าบันทึก บันทึกที่ปุ่มเขียว แก้ไขสคริปต์ตามที่เราต้องการ เช่น ต้องการให้ลากสูตรลงไปถึงแถวสุดท้าย หรือการก๊อปสูตรจากคอลัมน์หนึ่งมาไว้อีกคอลัมน์หนึ่ง เราสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ เมื่อแก้โค้ดได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็มาตั้งชื่อโค้ดกันค่ะ กดจุด3จุด กดคำว่าเปลี่ยนชื่อ และพิมพ์ชื่อที่ต้องการลงไปเลยค่ะ คลิปนี้เราตั้งว่าเตรียมข้อมูลของวันที่1และอย่าลืมเปลี่ยนชื่อโครงการด้วยนะคะ คลิกไปที่ชื่อโครงการ พิมพ์ชื่อโครงการที่ต้องการได้เลยค่ะ ในที่นี้ชื่อว่าการเตรียมข้อมูล เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วอย่าลืมกดบันทึกนะคะ ต่อมาเราจะเขียนมาโครการจัดเรียงข้อมูลกันค่ะ กดไปที่ส่วนขยาย กดมาโคร กดบันทึกมาโคร คอลัมน์ที่ต้องการจัดเรียงข้อมูลคำว่าข้อมูลกับคำว่าจัดเรียงช่วง กดคำว่าจัดเรียงช่วงขั้นสูง ติ๊กคำว่าข้อมูลมีส่วนหัวให้จัดเรียงตาม รหัสสี รุ่น และวันที่ และกดคำว่าเรียงลำดับ บันทึกมาโคร และกดคำว่าแก้ไขสคริปต์ คัดลอกสคริปต์ส่วนที่ถูกจัดเรียงนำมาวางในคลิปการเตรียมข้อมูลของวันที่ 1 บันทึกโครงการและกดลบสคริปต์ในส่วนที่ไม่ใช้แล้ว ต่อมาเราจะมาแนะนำการตั้งให้สคริปต์ทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ เอาเมาส์ไปชี้ส่วนแถบด้านซ้ายแล้วกดไปที่คำว่า Trigger คำว่าเพิ่มตัวกรองและกดคำว่าฟังก์ชันค่ะ จากนั้นเลือกฟังก์ชันที่จะใช้ ตั้งค่าสิ่งต่างๆ ตามที่ต้องการค่ะ เช่น ต้องการให้โค้ดนี้หรือสคริปต์นี้เรียกใช้ทุกกี่นาที บันทึกค่ะ การให้เข้าถึงสิทธิ์ค่ะ และนี่คือเมื่อตั้งค่าสำเร็จแล้วค่ะ และนี่คือคลิปการทดลองสแกน QR code และบันทึกข้อมูลค่ะ เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ข้อมูลจะมาแสดงใน Google Sheet แผ่นนี้ค่ะ และทำการเตรียมข้อมูลโดยอัตโนมัติค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ กดบวกเพื่อสร้าง Spreadsheet ใหม่ กดเปลี่ยนชื่อ Spreadsheet ที่นี้เราจะตั้งชื่อว่าการวิเคราะห์ข้อมูล นั้นเราจะทำการใส่โค้ดเพื่อดึงข้อมูล กดไปที่ส่วนขยาย และกด Apps Script เริ่มพิมพ์โค้ด ในที่นี้เราจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า copy data 1 ในส่วนของ code import range คือการดึงข้อมูลข้ามชีตค่ะ ในตัวสีแดงบรรทัดแรกนี้นะคะ เราจะใส่ ID ของแผ่นงานหรือชีตที่เราต้องการดึงข้อมูลค่ะ ต่อมาในบรรทัดที่ 2 ของตัวสีแดงนะคะ เราจะใส่ชื่อแผ่นงานและคอลัมน์ที่เราต้องการดึงข้อมูลค่ะ ในบรรทัดที่ 3 ของบรรทัดสีแดงนี้นะคะ เราจะใส่ ID ของแผ่นงานหรือชีตที่เราต้องการนำข้อมูลมาใส่ค่ะ และบรรทัดสีแดงสุดท้ายนี้นะคะ เราจะใส่ชื่อแผ่นงาน และช่วงคอลัมน์ที่เราต้องการนำข้อมูลมาใส่ค่ะ นั้นเราจะพิมพ์โค้ดในส่วนที่เหลือค่ะ
A few moments later.
และนี่คือหน้าตาของโค้ดทั้งหมดที่เราพิมพ์เสร็จแล้วค่ะ จากคลิปที่แล้วเราเคยสอนการก๊อป ID Link ไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะไปก๊อปมาวางเลยค่ะ อย่าลืมใส่ชื่อแผ่นงาน และช่วงที่ต้องการดึงข้อมูล ช่วงที่ต้องการนำข้อมูลมาใส่ ตามที่ได้อธิบายไว้ข้างต้นด้วยนะคะ กดปุ่มบันทึกข้อมูล และลองเรียกใช้สคริปต์กันค่ะ ในการเรียกใช้ครั้งแรกจำเป็นต้องให้สิทธิ์เหมือนเดิมค่ะ แต่ในครั้งต่อๆไปจะไม่ต้องแล้วนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นการใช้สคริปต์แล้วนะคะ เราจะไปดูข้อมูลที่ได้กันค่ะ และนี่คือข้อมูลที่ได้ค่ะ จากนั้นเราจะทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้การบันทึกมาโครเพื่อใส่สูตรต่างๆ และให้ออกมาเป็นสคริปต์ค่ะ หรือหากใครมีความถนัดสามารถเขียนสคริปต์ได้เลยนะคะ เมื่อบันทึกมาโครเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปแก้สคริปต์นิดหน่อยค่ะ และหากต้องการให้โค้ดหรือสคริปต์นั้นทำงานซ้ำๆนะคะ ให้ไปตั้ง trigger ดังที่ได้สอนไปในคลิปที่แล้วนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายเป็นการแสดงผลลัพธ์ค่ะ เริ่มด้วยการ search คำว่า Google Data Studio หรือ Looker Studio ค่ะ กดคำว่า Use it for free เมื่อเข้าสู่หน้านี้แล้วนะคะ ให้กดเลือกคำว่ารายงานว่างเปล่า จะเด้งหน้าต่างให้เราเพิ่มข้อมูลค่ะ ให้เลือกคำว่า Google Sheet ในครั้งแรกจะต้องทำการกดให้สิทธิ์การเข้าถึงค่ะ เลือกแผ่นงานและชีตที่เราต้องการให้เข้าถึงค่ะ ในที่นี้นะคะ เราเข้าถึงแผ่นงานที่มีชื่อว่า Cal จากชีตการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ กดคำว่าเพิ่มในรายงาน และกดกากบาทด้านบนค่ะ กดลบข้อมูลที่เป็นตารางออก และกดคำว่าเพิ่มแผนภูมิค่ะ กดเลือกแผนภูมิเส้น คลิกที่กระดาษสีขาวเพื่อวาง และกดขยายแผนภูมิให้ได้ขนาดตามที่ต้องการค่ะ ในส่วนของมิติข้อมูลให้เลือกคำว่ารหัสสีสำหรับแสดงผลค่ะ ในส่วนของเมติกจะเลือกคำว่า LAT และ UAT ค่ะ กดเครื่องหมายดินสอและเปลี่ยนค่า UAT และ LAT ให้เป็นสูงสุดค่ะ จากนั้นกดเครื่องหมายดินสออีกครั้งเพื่อตั้งชื่อ UAT และ LAT ค่ะ ในส่วนของ UAT เราจะให้ตั้งชื่อว่าเวลาสูงสุดที่สามารถยอมรับได้ ในส่วนของ LAT เราจะตั้งชื่อว่าเวลาต่ำสุดที่สามารถยอมรับได้ค่ะ เราจะมาเพิ่มเมตริกสุดท้ายกันค่ะ นั่นก็คือ เวลารวมสำหรับแสดงผลค่ะ และกดรูปดินสอเพื่อตั้งค่าข้อมูลให้เป็นสูงสุดค่ะ รวมถึงตั้งชื่อว่าเวลาการผลิต และกดไปที่รูปแบบเพื่อตั้งค่าตามที่ต้องการค่ะ เช่น ให้แสดงป้ายกำกับข้อมูล จำนวนข้อมูลที่ต้องการแสดง ตั้งค่าให้แสดงชื่อแกน กำหนดค่าต่ำสุดและสูงสุดของแกน เปลี่ยนสีกราฟและเส้นต่างๆ ค่ะ สามารถใส่ชื่อกราฟในกล่องข้อความได้ด้วยนะคะ คลิกที่สัญลักษณ์ตัว A และพิมพ์ชื่อกราฟของเราได้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะตั้งชื่อว่ากราฟเส้นแสดงการตรวจจับความผิดปกติของการผลิตค่ะ ในด้านขวานี้นะคะ เราสามารถปรับสี ปรับตัวหนา ปรับเอียง ปรับฟอนต์ได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ และนี่คือกราฟสำเร็จที่เราสร้างขึ้นค่ะ เมื่อข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ กราฟก็จะเปลี่ยนรูปโดยอัตโนมัติค่ะ เช่น ในจุดนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนข้อมูลในส่วนของ UAT ค่ะ หรือเวลาสูงสุดที่สามารถยอมรับได้นะคะ เราจะตั้งเป็น 11 นาทีแทนค่ะ และเมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับมาดูที่หน้าของกราฟกันค่ะ ในรายงานนี้นะคะ เราจะตั้งชื่อคำว่าการแสดงผลค่ะ กดปุ่ม refresh ข้อมูล และนี่คือกราฟที่ได้หลังจากการ refresh ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับมินิโปรเจกต์ของพวกเรา พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ